โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆ LINEเกมส์เศรษฐีทุกคนนะครับ สวัสดีนี้ครับมีอีเวนต์การ์ดใหม่นะครับ เป็นการ์ดนะครับ ไว้นาเดียนะครับ ก็เป็น skill นะครับ สร้างร่างเฮานะครับ แล้วก็เรียกฝ่ายตรงข้ามนะครับ แล้วย้ายไปยัง ร่างเฮาของนาเดียของซันนะครับ เหมือนเป็น skill warp นะครับ เป็นสองร่างแยกกันนะครับ ก็วิธีการตามหาก็ต้องสะสมนี้ครับ กล่องสมบัติ A นะครับ2ใบนะ แล้วก็ กล่องสมบัติ A2 นะครับ2ใบกล่องสมบัติ A3 2ใบ แลกเป็นกุญแจทรงพลัง S นะครับ สะสมกุญแจทรงพลัง S นะครับ2ใบนะครับแลกเป็นนี่ครับนาเดีย S บวกนะ สะสมกุญแจ แห่งพลัง S นะครับ3ใบนะครับแลกเป็นนี่ครับไว้นาเดีย S บวกนะครับ ก็ต้องสะสม อย่างละ6นะ3 2 6อย่างละ6ใบนะ A ถึง A3 นะครับ มีอีเวนต์แลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนก็สะสมนะครับ กล่องไว้นาเดียนะครับ A 1นะครับ2ใบแล้วก็ A2 2ใบนะครับแลกเป็นนะครับแพ็กการ์ดสุดนิดนะ มีบียอนลังมิโนวาชุดว่ายน้ำพระสุทนชุดแต่งงาน อัสลันลาเทพจันทราเคทเธอรีนชุดว่ายน้ำตามนี้เลยนะครับ อีเวนต์เล่นก็ชนะแบบ tourism ก็แพ็กการ์ดวัตถุดิบไวนาเดียเอนะครับ แบบไลน์ก็10เพชรครับ triple 10เพชรนะครับ เล่น1ครั้งก็แพ็กการ์ดวัตถุดิบนะครับ เล่น2ครั้งก็ผงรับเล่น3ครั้งก็รูบาทเพชรนะครับ มีกิจกรรมไหมครับ เหมือนเป็นการ์ดนะ เป็นการ์ด เมิร์ดแลนด์นะครับ ก็เอาไปแลกเป็นตัวเพชร แลกเป็นเพชรแลกเป็นแสงสว่างได้นะครับ มาโอเคเดี๋ยวลองมาสุ่มกันนะครับ ก็ใช้กุญแจในการสุ่มนะครับ10เพชรกับ50เพชรนะครับแล้วก็กุญแจนะครับ เดี๋ยว ขอ10เพชรแล้วกันนะครับ50เพชรมันเปลืองไปนะ เผื่อ มันจะออกนะครับโอเคครับ A3 ออกนะครับ เดี๋ยวสุ่มสัก1,000เพชรดูนะครับว่าจะออกดีไหมนะครับโอเค A3 ออกแล้วนะครับ A1 สวยครับ ฝาออกดี พอชมก็ไม่ออกเลย 20,000 ทอง 10,000 ทอง การ์ดพรีเมียม 10,000 ทอง 20,000 มี S ด้วยนะครับ เมื่อกี้เห็นแวบๆ เงียบสงัด A3 ครับ สวยครับ มีนาเดีย S บวกด้วยนะครับ โอ้โห มาเป็นการ์ดนะ A3 มาแล้ว โอ้โห A3 เอาเยอะเนี่ย GS ไม่เอา A2 ไม่เห็นเลยนะครับ A1 A2 ไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นมาเลย นาเดียมาล่อยแล้ว <laughs> ลูกบาททอง A1 ไม่เห็น A2 เลยนะครับ มีเพชรพันมาล่อด้วย <laughs> A1 มาแล้ว ไว้หน้าเดีย มันชอบออกด้านซ้ายสุดนะอ่ะเดี๋ยวผมซ้ายสุดแล้วกัน มันชอบมาล่อตาล่อใจ A3 โอ้โห ไว้หน้าเดียมันตรงกลาง เหมือนมันล่อครับ <laughs> อ่ะ ขอสุดแล้วกัน A3 มาแล้ว ไว้หน้าเดีย ออกมาดี ชอบมาล่อ <laughs> ผมว่าน้อยนะ เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ ไม่ออกเลย A3 ใหม่แล้ว A2 ไม่มาเลยนะครับ A3 ใหม่แล้ว ได้แต่ A3 นะ คุณแจ โอเค 1,000 เพชรหมดแล้ว ก็ได้อะไรบ้างเนี่ย โอเค A2 ไม่ได้นะครับ ได้เป็น A1 A3 นะ เหมือน A2 จะหายากสุดนะครับ แต่ไม่เป็นไร ได้เป็นการแลกนะครับ วัตถุดิบนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า อ่ะ แลกไป โอเค ยังไม่มีนะครับแคทนี้ แคทเธอรีน ชุดว่ายน้ำยังไม่มีนะการ์ดนี้ ได้อยู่ อ่ะ ต่อครับ ดักไมอา โอเค เหมือนได้การ์ดใหม่มาใบหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า 1,000 เพชรได้การ์ดใหม่มา ถือว่าโอเคได้อยู่นะ ได้เป็นแคทเธอรีน ชุดว่ายน้ำมานะครับ ยังไม่มีนะ ถือว่าโอเคอยู่นะ กับดาร์กไมอา ดาร์กไมอานี่ก็เหมือนยังไม่มีนะ ก็สวยอยู่นะครับ มีเว้นรวมเปล่า เว้นรวมไม่มีนะครับ โอเคก็ตามนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ